สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาที่ Rags to Riches อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็น อี พี ที่สามของกัปตันแล้ว วันนี้เนี่ยกัปตันของเราต้องมีแฟนนะคะ แล้วก็ต้องซื้อคลินิกให้ได้เลย แต่ตอนนี้กัปตันเขาเพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ แล้วค่าพลังงานกับสุขอนามัยเนี่ยคือต่ำมาก ลดลงไปเยอะมาก ดังนั้นเราจะให้กัปตันเข้านอนก่อนนะคะ ดูสิคะทุกคน เนื้อตัวนี่มอมแมมสุดๆ เงินของเราตอนนี้ก็มีทั้งหมด สองหมื่นสามพันแปดร้อย ซิโมเลียนนะคะ ซึ่งเราคิดว่า อี พี เนี้ยแหละ เป็น อี พี ที่กัปตันน่ะจะได้เป็นเจ้าของคลินิกสักที ว่าแต่อันนี้จานตั้งแต่ชาติไหนแล้วคะเนี่ย ทำไมกัปตันเขาทิ้งไว้แบบนี้ล่ะ เราจะขยายสวนของเราเพิ่มด้วยนะคะ จะได้ขายได้เยอะมากขึ้น แล้วก็มีเงินเพิ่มเร็วขึ้นด้วย อ่า กัปตันตื่นแล้วนะคะ ตื่นมาเวลาประมาณตีหนึ่ง ซึ่งดีเลยจะได้มีเวลาเหลือเยอะ เพราะว่าวันนี้เราก็ต้องไปทำงานด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้กัปตันเนี่ยจัดแจงตัวเองให้เรียบร้อยก่อน มื้อเช้าวันนี้เราจะกินอะไรกันดีนะ แต่เราให้กัปตันลดหุ่นอยู่นี่นา ดังนั้นเราก็จะให้กินสลัดค่ะ ซึ่งทำไปเลยสี่จานเผื่อไว้ เดี๋ยวคืออะไรคะทุกคน คือเราสร้างห้องครัวไว้ให้กัปตันทำอาหารนะ แต่มาทำในห้องน้ำ ฮัลโหล เนี่ยห้องครัวเราก็สร้างไว้ คืออะไร เสร็จแล้วนะคะ สลัดส่งตรงจากห้องน้ำ ส่วนรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปคิดกันเอาเองเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนไปทำงานเนี่ยเราต้องมาเขียนโปรแกรมด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภารกิจประจำวัน อ่ะ กินข้าวไม่เคยล้างจานเองเลย ต้องปล่อยให้เราจัดการให้ตลอด เมื่อไหร่กัปตันเขาจะล้างจานเองสักทีค่ะทุกคน เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วค่ะ แล้วคือตอนนี้เนี่ยหกโมงแล้ว ทำไมเวลาผ่านไปไวจังล่ะ มาไอ้นี่ต่อเลย ขายผลผลิตต่อ อ่ะ ทุกคนดูดิ จะแปดโมงแล้วอะ ทำไมทำสวนมันใช้เวลานานขนาดนี้เนี่ย งานจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ดีนะที่เราทำอะไรเสร็จแล้วอะเวลาเหลือเฟือมากก็เลยมานั่งดูทีวีก่อนไปทำงานนะคะ ชิลๆไม่ต้องรีบ แล้วก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ปล่อยให้กัปตันเขาไปทำงานกันต่อเลย กลับมาแล้วพร้อมกับเงิน ห้าร้อยสี่ ซิโมเลียน แล้วก็พลังงานที่ลดลงไปจนจะหมดแล้วค่ะ ก็ให้เข้านอนเลยแล้วกัน กัปตันนอนตอนห้าโมงก็น่าจะตื่นสักประมาณตีหนึ่ง น่าจะใช่ สรุปตื่นขึ้นมาตอนตีสองกว่าๆนะคะ พร้อมกับซิงค์ล้างจานที่เสียอีกแล้ว เราก็ต้องมาซ่อมอีกเช่นเคยไว้เรามีเงินเมื่อไหร่นะคะ เราจะอัปเกรดของทุกชิ้นในบ้านเนี่ย เป็นของที่แพงที่สุดไปเลยอะ แล้วมาดูซิว่ามันจะเสียอีกไหม โอ้ กัปตันเกลียดงานช่างนะคะ ซึ่งเราจะไม่ยอมรับเด็ดขาดเลย เพราะว่าอนาคตคงมีให้ซ่อมเยอะกว่านี้แน่ๆ แล้วเราก็จะมาขยายสวนกันต่อนะคะ เอ่อ เพิ่มมาสักสามแปลงพอก่อนละกัน ตื่นไวมันก็ดีแบบนี้แหละค่ะทุกคน ทำให้เราเนี่ยมีเวลาทำอะไรเยอะมากขึ้น อย่างเช่นกัปตันที่กำลังทำสวนอยู่ตอนนี้ อ้าว วันนี้เป็นวันเกิดของกัปตันเหรอโอ้โห ทำงานจนลืมวันเกิดตัวเองมีอยู่จริงนะคะ ไว้กลับบ้านมาเราฉลองวันเกิดให้กัปตันดีกว่า ได้เวลาไปทำงานแล้วค่ะ การทำงานตอนนี้ก็คือได้ยอดเยี่ยมเลยนะ แสดงว่ากัปตันเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นเร็วๆนี้แน่นอน ตอนนี้กัปตันก็กำลังทำเค้กวันเกิดเองนะคะ แล้วก็ฉลองเองด้วย เพราะว่าไม่มีเวลาจัดงานวันเกิดเลยอะ เราต้องรีบนอนแล้วก็รีบตื่นไปทำงาน เอาจะไปเข้านอนซะแล้ว เดี๋ยวมาเป่าเค้กก่อนสิ อยากรู้จังว่ากัปตันเนี่ยจะอธิษฐานว่าอะไร ทุกคนคิดว่ากัปตันอธิษฐานว่าอะไรกันคะ เป่าเค้กแล้วค่ะ แต่เทียนไม่ดับ ก็ต้องเป่าอีกรอบนะคะ เย้ กัปตันได้โตขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากวัยหนุ่มสาวตอนนี้ก็เป็นวัยผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเข้านอนได้ส่วนเค้กเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมากินตอนพรุ่งนี้เช้า วันนี้เดี๋ยวให้ออกกำลังกายสักหน่อยดีกว่า หุ่นจะได้กลับมาฟิตเหมือนเดิม นี่ไง ฉันเองกัปตัน อยากจะชวนอาเชอร์ไปเดทจัง เธอว่าไงล่ะ ฮะ แต่ อี พี ที่แล้วเราเพิ่งจูบเธอไปเองนะมิเรนดา เอาเถอะ ถ้าเธออยากจะไปเดทกับคนอื่นน่ะ เราก็โอเค เดี๋ยวเราไปหาคนใหม่เอาก็ได้ ดูเหมือนว่ามิเรนดาจะไม่ได้เกิดมาคู่เรานะคะ ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าในเมืองนี้เนี่ยยังมีคนอีกเยอะที่เรายังไม่เคยคุยด้วย เราจะไม่ย่อท้อต่อการหาแฟนให้กัปตันนะคะ อือหือ ส้วมเน่ามาก มาทำความสะอาดด่วนๆเลย อย่าปล่อยให้เน่าแบบนี้อีกนะ เขียวอือเลยค่ะทุกคนดูดิ ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ มาหาที่บ้าน ชื่อว่าเจฮันติงตันที่สาม ชื่อเหมือนเจ้าชายในประเทศอังกฤษเลยอะ หรือว่าเขาจะเป็นเจ้าชายแฝงตัวมาหาเรากันนะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเลยเนาะ เราจะได้ตีสนิทกับเขา แล้วก็แอบกอบโกยผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาทีละนิดทีละนิด ไม่ดีนะคะทุกคนอย่าไปทำตาม ปล่อยให้เพื่อนเจของเราสำรวจบ้านไปก่อนเนาะ แล้วเราก็มาออกกำลังกาย ส่วนหน้าตาก็ยังคงไม่ enjoy เหมือนเดิม ไม่เคย enjoy กับการออกกำลังกายสักทีอะกัปตัน เพิ่งออกกำลังเสร็จก็มากินข้าวทันทีเลยนะคะ กินสลัดที่ทำเอาไว้ หน้าตาก็ดูไม่มีความสุขเท่าไหร่ รู้สึกอึดอัดกับการออกกำลังกาย ยังไม่ได้มาวาดรูปขายเลยอะ มาวาดสักหน่อยละกัน หาเงินในวันหยุด ว้าว ขายได้ตั้งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เฮ้ย กัปตันเป็นอะไรอะ ทำไมลอยแบบนั้น บั๊กเหรอ โอ้โห พรุ่งนี้เราไม่มีงานต้องไปทำนะคะ เพราะเป็นวันหยุด ดังนั้นเราจะไปเที่ยวกันดีกว่า ถือว่าเป็นการชดเชยวันเกิดให้กัปตันละกัน เรายังไม่เคยไปที่ไหนบ้างนะ พิพิธภัณฑ์ไง งั้นเราไปที่นี่แหละ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ไหนดูซิว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้ดูบ้าง นี่ค่ะก็จะมีพวกงานศิลปะต่างๆนะคะ เดี๋ยวนะ กัปตันเขาเดินไปคุยกับใครอะ อ๋อ มาคุยกับคนนี้ เฮ้ย วัยผู้ใหญ่เหมือนเราด้วย แสดงว่าแบบนี้เราก็จีบได้นะสิ เฮ้ย คนนี้เขาขึ้นหัวใจด้วยอะ แบบนี้แปลว่าเขาชอบเรานะเนี่ย เอาจะกลับแล้วเหรอ เพิ่งคุยได้แป๊บเดียวเองนะ ไม่ยอมค่ะ ถ้าคนนี้จะมาเป็นแฟนในอนาคตของเรา เราขออนุญาตจับแปลงโฉมสักนิดหน่อย ไม่เยอะ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่ากับ เท่ากับเปลี่ยนหมดนะคะ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนโครงหน้าอะไรเขาเลยนะ แค่แต่งหน้าแต่งตัวให้นิดหน่อยแล้วก็ทำผมก็คือดูดีขึ้นมาเลยอะ คนนี้ใครเนี่ย คือเราจะคุยกันแค่สองคน แต่ก็ต้องมีคนมาจอยด้วยตลอด สาวที่เราคุยด้วยเขากลับบ้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านบ้างดีกว่า เพราะว่าไม่มีใครให้คุยด้วยแล้ว ทำงานมาหลายวันตอนนี้เรามีเงินถึง สามหมื่นสี่พัน ซิมูเลียนแล้วอะ คือเยอะนะเนี่ย แบบนี้ก็แปลว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็คงจะได้เป็นเจ้าของคลินิกแล้วสินะ ตื่นเต้นอะทุกคนอยากซื้อได้ไวๆแล้ว แบบนี้ก็คงต้องเร่งให้กัปตันทำงานให้มากขึ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวจะสร้างบ้านใหม่ด้วย แต่ว่าขอเก็บเงินเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า มานี่เลยค่ะ มาฟิตร่างกายก่อนออกไปทำงานเนาะ แต่ว่าทำไมกัปตันดูอวบๆขึ้นเนาะ แบบว่าดูไม่ลดลงเลยอะ แปลกๆแล้วแบบเนี้ย นี่นะคะคือบุคคลที่ปวดอึก่อนจะออกไปข้างนอกทุกครั้ง ทุกคนน่าจะมีนะ คนที่แบบ เอ่อ ต้องเข้าห้องน้ำก่อนที่จะออกไปข้างนอกตลอดอะ อยากจะตามไปทำงานด้วยจัง แต่ว่าต้องมีภาค Get to Work นะคะ ซึ่งเรายังไม่มี คิดว่าอนาคตเนี่ยอยากจะซื้อภาค Get to Work มาก เพราะว่าอยากจะไปทำงานกับซิมเหมือนกัน เฮ้ย เราได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการโครงการ แถมยังได้เงินเพิ่มมา เจ็ดสิบสาม ซิโมเลียนต่อชั่วโมง แล้วยังได้โบนัสอีกอะ เฮ้ย เก่งนะเนี่ย เออ รู้สึกว่ากัปตันตัวจะบวมขึ้นหรือเปล่าอะ บวมกว่าตอนที่เปิดคลิปอีกนะ แปลกๆแหละ คือเราก็ให้ออกกำลังกายนะ สลัดก็ให้กิน แต่ไม่ลดลงเลยอะ สงสัยว่าเราจะทำอะไรผิดหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนดูหน้ากัปตันดิ ก็แค่ให้มาออกกำลังกายตอนเช้ารับแสงแดดนิดนึงอะ ทำไมทำหน้าไม่เคยแบบ ไม่เคย enjoy เลยสักครั้งหนึ่ง สังเกตมานานแล้วว่าไอ้ต้นแอปเปิลเนี่ยขายได้น้อยกว่าเพื่อนเลยนะ แบบนี้ก็ขายทิ้งเลยแล้วกัน แล้วก็หาอะไรมาปลูกใหม่ที่ได้แพงกว่าเดิม ก็หลังจากที่เราเนี่ยขยันทำงานไปอย่างหนักเลยนะคะ เราก็จะให้กัปตันเนี่ยพาสาวไปเที่ยว ซึ่งเราจะพาไปที่ชนบทในเมืองของภาค Cottage Living นะคะ พาไปสัมผัสแบบบรรยากาศธรรมชาติบ้างอะไรแบบนี้ ส่วนตัวเราชอบภาค Cottage Living มากเลยนะคะ เพราะเมืองอ่ะมันสวยมาก แล้วบรรยากาศต่างๆก็คือดี และยังสามารถแบบทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย เราก็จะปล่อยให้คุยกันไปก่อนนะคะ แบบว่าเป็นการกระชับมิตร นั่งคุยดีๆก็คือไม่ชอบไง ต้องแบบคนนึงไปนั่งที่บาร์ อีกคนนึงคือยืนคุย เพื่ออะไร แบบว่าชอบตะโกนคุยกันแบบนี้หรอ เอ้าไดน่าเดินไปไหนแล้วน่ะ เอ้า เอ้าเฮ้ย หายไปในเตาผิง เดี๋ยวเดี๋ยวคือหายไปไหนเนี่ย โกสปะคะ แบบนี้หลอนแล้วเนี่ย อยู่ดีๆสาวที่เราพามาเที่ยวก็เดินหายไปในเตาผิงค่ะ หลอนมากเลยค่ะ กลับบ้านดีกว่า โห ตอนนี้คือเรามีเงินเยอะมากเลยอะ คือแบบมีตั้ง ห้าหมื่นห้าพัน กว่าซิโมเลียน คุ้มค่ากับที่ไปทำงานแบบไม่หยุดพักร้อนเลย ทั้งที่เรามีวันให้ลาพักร้อนถึงหกวัน แต่ก็ไม่เคยลาหยุดสักวัน กัปตันออกไปทำงานก็ได้เวลาที่เราจะรีโนเวทบ้านใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะทุบทิ้งให้หมดเลย ยกเว้นส่วนของเรา และนี่ก็เป็นโครงบ้านใหม่ของเรานะคะ ประมาณนี้ เปลี่ยนผนังบ้านใหม่เป็นพื้นไม้สีเขียวแบบนี้เลย โซนที่เดินเข้ามาก็จะทาผนังเป็นสีครีม ที่เหลือก็จะทาเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ ห้องครัวก็จะมีความเป็นมินิมอลมินิใจแบบนี้เลยค่ะ วิสวยนะเนี่ย ย้ายโต๊ะมาตรงนี้ดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เหลือกัน เสร็จแล้วค่ะบ้านใหม่ของเราจะบอกว่าเราสร้างบ้านไม่ค่อยเก่ง ได้เท่านี้ก็ถือว่าบุญแล้ว เพราะปกติจะโหลดเอาอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ทุกคนเห็นอะไรไหม อันนี้เป็นชามให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่าเราจะรับน้องหมามาเลี้ยงด้วย โอ้โห ทุกคนกลับมาถึงก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมนักพัฒนาเลยนะคะ แล้วก็ได้ตังค์เพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบแปด ซิโมเลียนต่อชั่วโมงด้วย อุ๊ยสุดยอดเลยตอนนี้ เรามารับเลี้ยงน้องหมากันดีกว่าค่ะ อุ๊ยน่ารักทุกตัวเลย เราจะรับเลี้ยงตัวไหนดีนี่เรารับน้องคนนี้มาเลี้ยงดีกว่า อุ๊ยน้องมาแล้วทุกคนน่ารักมากตัวเล็กมา เรารับอุปการะเลยค่ะ ไม่รอช้า น้องน่ารักมากเลยอะดูดิ เราจะตั้งชื่อให้น้องใหม่นะคะ เป็นน้องขนมปัง เอาลุงจะมาดุหมาผมทำไมเนี่ย เสร็จงานแล้วก็กลับบ้านไปได้แล้ว ขนมปังตัวเล็กน่ารักมากเลยอะทุกคนมาดูน้องขนมปังกินอาหารสิคะ เราเติมอาหารให้น้องเพราะว่าน้องคงจะหิว แล้วคือตัวน้องอะเทียบกับชาม น้องตัวเล็กกว่าชามอีก ในขณะที่เราไปทำงานน้องก็มานอนตรงนี้นะคะ ที่ที่เราเตรียมไว้ให้ เป็นไงความรู้สึกของการได้อาบน้ำในอ่าง เพราะปกติอาบแต่น้ำฝักบัว แล้วคือกัปตันก็ชอบบ่นมากว่าน้ำฝักบัวน่ากลัว อย่างงู้นอย่างนี้ มีความเข้านอนกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นชีวิตดีๆที่ลงตัวจริงๆ นี่เลเวลทำสวนของเราเป็นเลเวลแปดแล้วนะ ทำให้เราเนี่ยสามารถสรุปยอดขายได้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องมานั่งขายทีละอันทีละอันให้เสียเวลาด้วย มาดูผลงานที่ขนมปังทำทิ้งไว้สิคะ แล้วเราก็ต้องเป็นคนเก็บกวาดทั้งหมดด้วยนะ เห็นขนมปังบ่นว่าอยากเล่นลูกบอล เราก็ต้องเปย์ค่ะ เปย์ให้เยอะๆเลยอะ เอาไปเล่นให้สมใจเลย แล้วเราก็ได้เลเวลการทำสวนสูงสุดแล้วนะคะทุกคน วิสุดยอด ได้รางวัลพัฒนาเป้าหมายมาด้วยค่ะ พอเหอะเหนื่อย จ้างนักดูแลสวนดีกว่า เหนื่อยอะ ดูแลสวนทั้งวันเลย มันกินเวลามากเลยค่ะ ได้เวลาแล้วที่เราต้องจ้างคนมาดูแลสักที เสียไม่กี่บาท เราพาไดน่าไปเที่ยวบาร์กันดีกว่า เพราะว่าการเงินเราคงที่แล้วนะคะ ได้เวลาเดินหน้าจีบสาวต่อ โรแมนติกไม่ไหวเลยค่ะทุกคนมานั่งคุยกันสองคนริมน้ำ แล้วคุณพี่เป็นใครอีกเนี่ย มานั่งอะไรตรงนี้ไม่เห็นเหรอว่าเราคุยกันสองคนอยู่ แล้วคือไม่พอนะ มาแย่งที่ของไดน่าอีก แบบนี้คือต้องมีเรื่องกันแล้วแหละ นั่นสาวหนีเลย คือพี่เนี่ยจะมาแย่งที่นั่งของผมไม่ได้นะครับ คือผมกำลังคุยกับผู้หญิงอยู่ แล้วพี่มาแย่งที่นั่งแบบเนี้ย สาวผมก็หนีอะสิ พี่อยากมีเรื่องไหมเนี่ยฮะ พอเลยวันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ มานั่งออกกำลังกายสงบจิตสงบใจดีกว่า น้องหมามีการเดินมาดูด้วยอะว่าเรากำลังทำอะไร เดินมาหลับข้างเราเฉยเลยทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์เวลาตีสี่นะคะ เหมือนว่าวันนี้เราก็ต้องไปทำงานด้วย อ้าว ขนมปังของเราโตแล้ว เพิ่งรับมาได้ไม่กี่วันเอง ตอนนี้ก็โตแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง เฮ้ย ก็โตมาหล่อเหมือนกันนะเนี่ย ขนมปัง หล่อเหมือนเจ้าของเป๊ะเลย ไม่ได้อวยลูกตัวเองสักเท่าไหร่หรอก จริงๆ เมาคอมมายืนดูสวนของเราทำไมกันนะ จะแอบมาขโมยอะไรหรือเปล่า อย่านะ อย่านะ เห็นแบบนี้ก็คือมีสายตาเหี่ยวนะจะบอกไว้ก่อน นี่เป็นไงคะทุกคน เราจัดสวนใหม่ด้วยนะ ให้มันแบบเป็นระเบียบมากขึ้น สองแปลงที่เหลือเราซื้อเมล็ดพืชยักษ์มาปลูกดีกว่า เพราะว่าอยากได้พืชยักษ์มาบ้างอะ เบื่อแบบเบื่ออันเดิมๆละ เอ้าเดี๋ยวขนมปังไปกินน้ำในโถส้วมได้ยังไง มันไม่ได้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้กัปตันออกกำลังกายไปนะคะ แล้วก็โดนหมาเห่าไปด้วย ในเวลาเดียวกัน เคยเห็นหมาชาวล็อกไหมคะ โหทุกคนตอนนี้เรามีเงินตั้ง เจ็ดหมื่นสามพัน ซิโมเลียนเลยเหรอ เยอะมาก ตอนนี้เราสามารถเรียกตัวเองว่ามหาเศรษฐีได้หรือยังคะทุกคน ขนมปังกำลังเล่นลูกบอลนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคาบลูกบอลแบบนั้น ตลกอ่ะ เอาไอ้เจ มาบ้านเราไม่พอยังมาเตะถังขยะบ้านเราล้มอีกนะ แล้วไม่เก็บให้ด้วย ไม่พอนะ ยังมาทะเลาะกับใครก็ไม่รู้หน้าบ้านเราอีก คือจะเอายังไงเจ จะเอายังไง ชวนเข้ามานั่งในบ้านดีกว่า อย่าไปทะเลาะกับใครเลยเจ มันไม่ดีนะ จะบอกให้
หนีคนนี้ไม่หล่อเลยอ่ะไม่ตรงสเปคฉันอย่างแรง
แหม่เจ๊ ผมไม่จีบเจ๊หรอกครับ ผมก็มีสาวของผมเนาะ นี่ไง พูดถึงก็มาเลย แต่เขาไม่ได้มาเองนะ เราเป็นคนชวนเขามา ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงมากเลยครับ ไป คนที่เหลือกลับไปได้แหละ เพราะว่าเราจะอยู่กันสองคนแล้วก็สวีทกันในบ้านของเรา ภารกิจจีบไดนาได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้อารมณ์ทั้งคู่ก็คือมีเสน่ห์ทั้งคู่ มีแววได้เป็นแฟนแน่ๆวันนี้ สู้เขาเร็วกัปตัน วันนี้เราต้องจีบไดนาให้ติดนะ ฮัลโหล ใครมาบ้านตอนนี้เนี่ย ยัง ยังไม่ว่างค่ะ กลับบ้านไปก่อน กลับบ้านไปก่อนเลย ก็โรแมนติกอยู่นะ มีความมาเต้นด้วยกัน แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วค่ะ จูบแรกของกัปตันแล้วก็ไดนา เย้ ดีใจอ่ะ ทั้งคู่ก็คือดูเหมาะสมกันมากเลยนะคะทุกคน คุ้มค่ากับที่ตามจีบมาอย่างยาวนาน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอเป็นแฟนไปเลย แล้วทั้งคู่ก็ตกลงเป็นแฟนกันด้วยนะคะ ดีใจกับเขาทั้งคู่เลยค่ะทุกคน วันนี้เราให้กัปตันชวนไดนาค้างคืนนะคะ จะได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆเลย วันนี้เราก็มีการทำอาหารให้กับขนมปังนะคะ เพราะว่ากินแต่อาหารเม็ดคงจะเบื่อแล้วมั้ง อ่านี่ขนมปังกินเยอะๆนะ จะได้ตัวอ้วนๆแล้วก็โตไวๆ กัปตันตื่นได้สักพักแล้วนะคะ แต่ว่าไดน่ายังนอนอยู่เลยอะ สงสัยเมื่อคืนคงจะง่วงมากแน่ๆ มาหาเงินต่อดีกว่า เพราะว่าเราต้องการเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะ ก่อนที่จะไปซื้อคลินิก ตื่นเต้นอาจจะซื้อได้แล้ว ไดน่าตื่นแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดินมาดูเราทำสวนซะด้วยสิ ทุกคนคะ เวลาดีๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้แหละคือเวลาที่ดีที่สุดของการขอมั่นหมายกับไดน่า แล้วคือมาขอมั่นที่สวนของตัวเองเนี่ยนะ โรแมนติกเวอร์ โอ้ ทุกคนดูเขาสองคนดีคะ เขามาหวานอะไรกันแถวนี้เนี่ย ไม่เกรงใจคนที่ดูอยู่เลย
Oh.
ตอนนี้เนี่ยเราก็มีเงิน แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซิโมเลียนแล้วนะคะ ซึ่งมันเพียงพอแล้วที่เราจะไปซื้อคลินิกกัน แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอจัดแจงตัวเองซะก่อน เอาละค่ะ มาแล้ว และนี่ก็เป็นคลินิกของเรานะคะ ชื่อว่าคลินิก Bridgeville ไป เราพร้อมที่จะซื้อกันแล้ว ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ เจ็ดพัน กว่าซิโมเลียนนะคะ เราก็จะทำการโอนให้กับคลินิกไป สองพันห้าร้อย ก่อน เราก็พร้อมที่จะบริหารธุรกิจกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาจ้างพนักงานก่อนเป็นอันดับแรก อ่า เราก็เลือกมาร์กาเร็ตเป็นพนักงานคนแรกของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย เราก็จะให้กัปตันมาลาออกจากงานเก่ากันก่อนนะคะ ลาออกจากงานไหม ออกค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เป็นเจ้าของคลินิกแบบเต็มตัวแล้ว แล้วคือกัปตันก็มีความสุขมากๆด้วยอ่ะ ว้าว มีคนมาคลินิกเราแล้ว แล้วน้องหมาเนี่ยทำพื้นเราเปื้อนเลยนะ เดี๋ยวเราลองมารักษาสักตัวหน่อย เชิญน้องหมาเข้ามาในห้องตรวจเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจให้อย่างดีเลย จากที่เห็นน้องมีอาการน้ำลายยืดนะคะ เดี๋ยวเราขอตรวจช่องปากก่อน อ่า ไหนขอตรวจดูหน่อยสิ อย่ากัดนิ้วหมอนะ หลังจากตรวจแล้วก็ได้รู้ว่าน้องเนี่ยกำลังอาเจียนอยู่นะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะทำการฟังการหายใจของน้องหมาตัวนี้นะคะ ไหนขอฟังหน่อย อุ๊ย อื้อหือ เหม็นมาก แล้วอาการที่สองก็คืออุณหภูมิพุ่งสูง อุ๊ย น้องป่วยอ่ะ มาสุดท้ายแล้ว เราจะได้รู้แล้วว่าน้องเป็นไร แล้วน้องก็เป็นน้ำลายท่วมปากนะคะ และเราก็ต้องรักษาด้วยสารสกัดพลาซีโบ อ่ะ นี่น้องหมากินนะจะได้หาย เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็รักษาหมาตัวแรกได้สำเร็จ หลังจากนั้นเราก็จะมาคิดเงินกับเจ้าของนะคะ ทั้งหมดก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซิโมเลียน เรามารักษาน้องแมวกันต่อดีกว่า น้องมีอาการจมูกแดงนะคะ จมูกเรืองแสงมาเลย ขอฟังการหายใจของน้องแมวตัวนี้หน่อยสิ อุ๊ย เราได้รู้ถึงสองอาการเลย แล้วเราก็ได้ทักษะเพิ่มขึ้นอีกอะ สุดยอด สุดยอด อุ๊ย น้องเครียดค่ะ เราก็ต้องมาปลอบโยนให้น้องเนี่ยสงบก่อน จะได้ตรวจได้ และผลวินิจฉัยก็ออกมาว่าน้องเนี่ยเป็นโรคจมูกลาวาทั่วไปนะคะ ดังนั้นก็ต้องรักษาด้วยสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคอินทรีย์นะ เรียบร้อยได้เงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซิโมเลียนค่ะ เราสามารถเอาคะแนนธุรกิจมาแลกของพวกนี้ได้ด้วยนะ อย่างเช่นเราสามารถเพิ่มตำแหน่งพนักงานได้ด้วย สังเกตเห็นว่าพนักงานคนที่เราจ้างมาเขาไม่ยอมไปรักษาสัตว์ ก็ต้องมาดุหน่อย อยากโดนไล่ออกไหมครับ ถ้าไม่อยากโดนเนี่ยก็ช่วยไปทำงานด้วยนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ทันสังเกตเลยอะ Oh no มีน้องแมวมาตายในคลินิกของเราอะ แล้วยมทูตก็มาเอาตัวเราด้วย ทำไมน้องแมวตายอะ น่าสงสารน้อง แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะคะ เรามีคะแนนพอแล้วนะคะ ที่จะมาแลก เพิ่มตำแหน่งพนักงานดีกว่า เพราะว่าพนักงานคนนี้เขาไม่ค่อยทำงานอะ ได้เวลาปิดคลินิกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ทำยอดเงินได้ทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง ซิโมเลียน หักค่าจ้างแล้วก็ค่าโฆษณาเนี่ย ก็เหลือกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ซิโมเลียนนะคะ ก็ถือว่าไม่แย่มั้งสำหรับวันแรกอะในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกัปตันไปติดบั๊กอยู่ตรงมานั่งตรงนั้นล่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Rags to Riches ของกัปตัน เราก็สามารถเป็นเจ้าของคลินิกได้สำเร็จ และยังได้ไดนามาเป็นแฟนสาวอีกด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราทำไม่สำเร็จนะคะ ก็คือการลดหุ่นให้กัปตันค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามคลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย